ข้าคือผู้แข็งแกร่งขอบเขตมหาจักรพรรดิคนสุดท้ายของเผ่ามนุษย์อย่างชัดเจนครอบครองกายาเทพสงครามศักดิ์ที่โด่งดังเทียบเท่ากายาบรรพกาลศักดิ์สิทธิ์แต่เมื่อข้ากลับมายังก้าวสวรรค์สิบพิภพกลับต้องมาถูกถอนมั่นอย่างน่าอนาถแม้กระทั่งจะให้ข้าทิ้งพลังบำเพ็ญเพียรไว้ครึ่งหนึ่งช่างไร้สาระสิ้นดีมันไร้สาระเกินไปแล้วข้าไม่สนว่าเจ้าจะเป็นก้าวสวรรค์สิบพิภพอะไรนั่นสาวงามอันดับหนึ่งข้าสวีหยวนใช้เวลารักษาตัวนาน10 ปีในที่สุดวันนี้ข้าก็ออกจากด่านได้เซินสู้หยุนนำเหล่าศิษย์และผู้อาวุโสมากมายของเหยาฉือมารอต้อนรับตนเองอยู่นอกยอดเขาตระสู้สวีหยวนคาดการเรื่องนี้ไว้อยู่แล้วแต่ที่นี่นอกจากผู้แข็งแกร่งของเหยาฉือแล้วยังมีชายชรา8คนในชุดคลุมสีดำทองชายชราใบหน้าเคร่งขรึมแยกย้ายกันไปทั้ง8ทิศกับจะป้องกันไม่ให้สวีหยวนจากไปท่านเจ้าสำนักเซินคนพวกนี้คือใครกันสวีหยวนไม่เข้าใจจึงสอบถามถึงตัวตนของทั้ง8คนเซินสู้หยุนยังไม่ทันได้ตอบชายชราผมขาวดุจกระเรียนผู้เป็นหัวหน้าซึ่งมีแสงสีทองเต็มดวงตาชายชราหน้าเด็กแต่ร่างผอมแห้งก็ได้เปิดเผยตัวตนของตนออกมาที่แท้ก็เป็นคนจากวังสวินเทียนตี้ขอโทษทีไม่เคยได้ยินชื่อพวกเจ้าไปได้แล้วสวีหยวนโบกมือพลางกล่าวสหายสวีพวกเราไปแน่ไม่ใช่ตอนนี้เว่ยชางหมิงหรี่ตาลงใบหน้าฉายแววเจ้าเล่ห์และหัวเราะเย็นชาใส่สวีหยวนผู้อาวุโสจากวังสวินเทียนตี้เหล่านี้รู้ว่าวันนี้เจ้าจะออกจากด่านจึงมารวมตัวกันที่นี่กับพวกเราส่วนเหตุผลน่ะหรือให้ข้าเป็นคนบอกเจ้าเองสัญญามั่นหมายระหว่างเจ้ากับชิงเสวียนถือเป็นโมฆะในวันนี้เซินสู้หยุนผู้ไร้ซึ่งสีหน้าตอบคำถามของสวีหยวนสวีหยวนสูดหายใจเข้าลึกๆขณะที่กำลังจะตอบตกลงเรื่องถอนมั่นนอกจากการยกเลิกสัญญามั่นหมายแล้วเจ้ายังต้องทิ้งพลังบำเพ็ญเพียงครึ่งหนึ่งไว้ให้ท่านนักบุญหญิงเซี่ยเพื่อเป็นค่าชดเชยที่นางรอคอยอย่างขมขื่นมาตลอด15 ปีเสียงอันทรงพลังของเว่ยชางหมิงดังก้องไปทั่วฟากฟ้าเมื่อสิ้นคำพูดนี้ความโกรธที่สวีหยวนเก็บกดไว้ก็ระเบิดออกมาในที่สุดถอนมั่นก็เรื่องหนึ่งนี่ยังจะมาเอาพลังบำเพ็ญเพียงครึ่งหนึ่งของข้าไปอีกอานุภาพแห่งมหาจักรพรรดิพลุ่งพล่านรุนแรงราวกับทวีปชนกันแดนศักดิ์สิทธิ์เหยาฉือฟูยอดเขาตรัสสู้ทั้งลูกไม่อาจทนรับแรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัวนี้ได้ภูเขาสูงหลายแสนเมตรเริ่มพังทลายลงปรากฏรอยร้าวทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างส่งเสียงครางและถอยกลับไปอย่างรวดเร็วสวีหยวนเจ้าจะทำลายแดนศักดิ์สิทธิ์เหยาฉือของข้างั้นหรือเซินสู้หยุนคาดคั้นพวกเจ้าจะเอาพลังบำเพ็ญเพียงครึ่งหนึ่งของข้าไปหรือเจ้าคิดว่าข้าจะยอมยกให้แต่โดยดีสวีหยวนสูดหายใจเข้าลึกๆไพล่มือไว้ด้านหลังมหามรักปรากฏขึ้นด้านหลังแม้แต่มิติก็ยังไม่อาจทนรับได้โดยรอบ100,000 เมตรเต็มไปด้วยรอยแยกมิติที่เหมือนใยแมงมุม10 ปีก่อนมหาจักรพรรดิ3ตนของเผ่าพันธุ์นอกด่านบุกโจมตีด่านปฐพีเทชูคนพวกนี้ไม่กล้าปรากฏตัวไปต้านศัตรูที่ด่านปฐพีพอตอนนี้อาการบาดเจ็บของข้าเพิ่งจะหายดีตัวตลกไร้น้ำยาพวกนี้ก็พากันโผล่ออกมาทีละคนยังจะใช้เรื่องที่เซี่ยชิงเสวียนรอคอยอย่างขมขื่น15 ปีเป็นเหตุผลง่ายๆแบบนี้เพื่อแบ่งพลังบำเพ็ญเพียรระดับมหาจักรพรรดิที่เขาฝึกฝนมาอย่างยากลำบากไปครึ่งหนึ่งขณะที่พลังมหามรรคของสวีหยวนกำลังรวมตัวเตรียมที่จะลงมือเว่ยชางหมิงแค่มหาจักรพรรดิจอมปลอมกลับกล้าโอหังหรือเว่ยชางหมิงตะโกนก้องชูกระจกไทจีขาวดำในมือขึ้นสูงคนของวังสวินเทียนตี้ร่วมกันผลักดันกระจกไทจีเผชิญหน้ากับสวีหยวนคลื่นพลังมรรคไทจีที่ซ่อนอยู่ในกระจกไทจีถูกกระตุ้นออกมาอย่างรุนแรงประกายศักดิ์สิทธิ์สีขาวดำสายแล้วสายเล่าส่องสว่างไปทั่วท้องฟ้าที่ว่างเปล่าและยอดเขาตระสู้ปรากฏขึ้นตามลำดับแผนภาพไทจีขาวดำขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 100,000 เมตรยอดเขาตระสู้ครึ่งลูกถูกคลื่นพลังมรรคระดับมหาจักรพรรดิอันน่าสะพรึงกลัวนี้บดขยี้จนกลายเป็นความว่างเปล่าสวีหยวนยืนตระหง่านอยู่ท่ามกลางนั้นคลื่นพลังมรรคนักสู้ทั่วร่างถูกกดกลับเข้าไปในร่างกายอีกครั้งเป็นศาสตราจักรพรรดิจริงๆดูเหมือนว่าเตรียมไว้เพื่อรับมือข้ามานานแล้วเว่ยชางหมิงข้าขอถามเจ้าในเมื่อวังสวินเทียนตี้ของพวกเจ้ามีศาสตราจักรพรรดิ10 ปีก่อนตอนที่มหาจักรพรรดิต่างเผ่าบุกรุกเหตุใดจึงไม่ไปยังด่านปฐพีเพื่อสกัดกั้นสวีหยวนแซงทำเป็นถูกแผนภาพที่จิกดันแล้วถามเว่ยชางหมิงมหาจักรพรรดิต่างเผ่าแค่บุกรุกด่านจักรพรรดิไม่ได้บุกมาถึงวังสวินเทียนตี้ของข้าสักหน่อยเหตุใดต้องสิ้นเปลืองคลื่นพลังมรรคของศาสตราจักรพรรดิด้วยเว่ยชางหมิงถือกระจกไทจีอย่างภาคภูมิใจช่างเป็นพวกธุระไม่ใช่โดยแท้แววตาของสวีหยวนเยียบเย็นลงเรื่อยๆไอ้เฒ่าพวกนี้ตอนเผชิญหน้ากับมหาจักรพรรดิต่างเผ่าไม่ยอมนำศาสตราจักรพรรดิที่เป็นเพตายออกมาใช้กับเผ่ามนุษย์มหาจักรพรรดิของตัวเองกลับไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อยเว่ยชางหมิงเจ้าเป็นแค่มหาปราชญ์ขั้นสูงสุดคนหนึ่งอาศัยอะไรมากล่าวหาว่าข้าเป็นจักรพรรดิจอมปลอมซ้ำแล้วซ้ำเล่าจิตสังหารของสวีหยวนพลุ่งพล่านแต่กลับสงบลงและถามเขาต่อไปสวีหยวนข้าบอกเจ้าได้ผู้ที่ตอบสวีหยวนคือเจ้าสำนักเหยาฉือเซินสู้หยุนใน9สวรรค์10พิภพนับตั้งแต่มีประวัติศาสตร์มามหาจักรพรรดิที่สำเร็จจากองค์การสวรรค์แบ่งออกเป็น9ระดับระดับ1ต่ำสุดระดับ9สูงสุดแต่เจ้าไม่ได้สำเร็จจากองค์การสวรรค์แค่เอาชีวิตรอดกลับมาจากนอกด่านปฐพีได้อย่างทุลักทุเลแม้จะมีคลื่นพลังมรรคของมหาจักรพรรดิแต่กลับไม่ได้รับการยอมรับจากวิถีสวรรค์ไม่จัดอยู่ในระดับใดเลยถ้าเจ้าไม่ใช่จักรพรรดิจอมปลอมแล้วจะเป็นอะไรได้เซินสู้หยุนกล่าวด้วยสีหน้าผิดหวังขณะจ้องมองสวีหยวนจักรพรรดิจอมปลอมที่ไม่มีระดับ555สวีหยวนพลันแหงนหน้าหัวเราะลั่นเขาสู้กับมหาจักรพรรดิต่างเผ่า3ตนเพียงลำพังนอกด่านจักรพรรดิด้วยกายาเทพสงครามศักดิ์ยิ่งสู้ยิ่งแข็งแกร่งทลายทันสวรรค์ของมหาปราชญ์เปลี่ยนแปลงถึงขีดสุดใช้ตนเองเป็นเมล็ดพันธุ์ดึงเงาฉายของมหามรักแห่งสวรรค์ทั้งปวงสร้างองค์การสวรรค์ด้วยตนเองบรรลุผลแห่งจักรพรรดิสวนกระแสในสถานการณ์คับขันลากร่างกายที่บาดเจ็บสาหัสสังหารมหาจักรพรรดิต่างเผ่าไป1ตนทำให้บาดเจ็บสาหัส1ตนขับไล่ไป1ตนผลงานการต่อสู้เช่นนี้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีเพียงสวีหยวนที่ทำได้มหาจักรพรรดิในอดีตล้วนต้องก้มหัวให้เขาหากจะนับกันจริงๆเขาคือมหาจักรพรรดิระดับเหนือธรรมดาที่เกินกว่า9ระดับอย่างแน่นอนและตอนที่กลับมาถึงด่านปฐพี กายจักรพรรดิของเขาแทบจะแหลกสลายพลังเหลือไม่ถึง1 ใน 100หากยังมีอานุภาพจักรพรรดิขั้นสูงสุดสิถึงจะแปลกแต่เซินสู้หยุนกลับบอกว่าเขาไม่มีระดับสวีหยวนมหาจักรพรรดิที่มีมาตลอดประวัติศาสตร์คนไหนบ้างที่ไม่ใช่ผู้มีพรสวรรค์เป็นเลิศเจ้าสามารถก้าวข้ามขอบเขตมหาปราชญ์ลุกเป็นจักรพรรดิจอมปลอมได้ก็นับว่าน่าภาคภูมิใจแล้วแต่ก้าวสวรรค์สิบพิภพต้องการมหาจักรพรรดิที่แท้จริงเจ้ามอบพลังบำเพ็ญเพียรครึ่งหนึ่งของเจ้าออกมาเถอะข้ารับรองได้ว่าเจ้าจะใช้ชีวิตที่เหลืออย่างสงบสุขในแดนศักดิ์สิทธิ์เหยาฉือได้ข้าจะจัดการหาคู่ครองให้เจ้าอีกคนเพื่อเป็นการชดเชยเซินสู้หยุนยังคงคิดว่าสวีหยวนไม่อาจยอมรับความจริงได้จนเสียสติไปแล้วจึงให้คำมั่นสัญญากับสวีหยวนผู้หญิงคนนี้ก็ดีเหมือนกันนะสวีหยวนเผยให้เห็นฟันขาวสะอาดพลางยิ้มและชมเชยสวีหยวนไม่ต้องพูดไร้สาระข้าจะใช้กระจกเทจีริตพลังบำเพ็ญเพียรของเจ้าครึ่งหนึ่งเดี๋ยวนี้ข้าขอเตือนเจ้าอย่าดิ้นรนไปโดยเปล่าประโยชน์เว่ยชางหมิงหมดความอดทนปลาคู่ขาวดำบนกระจกไทจีในมือเริ่มหมุนอย่างรุนแรงมหามรักแห่งฟ้าดินถูกกระตุ้นแผนภาพไทจีทั้งสองเคลื่อนเข้าหากันตรงกลางราวกับจอมันขาวดำที่พยายามกัดกร่อนกายจักรพรรดิของสวีหยวนไม่หยุดสวีหยวนหรี่ตาลงมันคาจักรพรรดิในตันเถียนของเขากำลังบ่มเพาะพลังอันสะเทือนฟ้าสะเทือนดินสวีหยวนข้าจะบอกข่าวอีกอย่างให้เจ้าข่าวที่แม้แต่เซินสู้หยุนก็ไม่รู้เหตุผลที่ข้ามั่นใจได้ว่าเจ้าไม่ได้สำเร็จจากองค์การสวรรค์ก็เพราะองค์การสวรรค์เพียงหนึ่งเดียวของเก้าสวรรค์สิบพิภพตอนนี้อยู่ในวังสวินเทียนตี้ของข้าตราบใดที่ข้าไม่เห็นด้วยก็ไม่มีใครคิดที่จะฝืนกระแสเพื่อสำเร็จเป็นจักรพรรดิได้ฮ่าฮ่าฮ่าท่ามกลางคลื่นพลังมักขาวดำที่ไม่สิ้นสุดมีเสียงหัวเราะอย่างโอหังถึงขีดสุดของเว่ยชางหมิงดังออกมาดีๆมากมีหน้าเล่าข้าถึงพยายามตามหามา10 ปีก็ไม่สามารถสัมผัสถึงร่องรอยขององค์การสวรรค์ได้เจ้าพวกตัวดูดเลือดถึงกับเก็บซ่อนองค์การสวรรค์ไว้เป็นของส่วนตัวสวีหยวนก็ยังคาดไม่ถึงความเลวร้ายในจิตใจของคนเฒ่าพวกนี้ประมุขวังเว่ยเอาแค่แก่นแท้ครึ่งเดียวก็พออย่าได้ทำร้ายถึงชีวิตเซินสู้หยุนมองดูสวีหยวนที่ถูกขังอยู่ในค่ายกลที่จีรู้สึกทนดูไม่ไหวอยู่บ้างข้ารู้ว่าควรทำอย่างไรเว่ยชางหมิงยิ้มเยาะตบฝ่ามือลงบนกระจกแปดทิศไทจีเงาของโรงโม่ไทจีได้ตกลงบนร่างของสวีหยวนแล้วส่วนที่เป็นสีขาวจะดึงพลังบำเพ็ญเพียงครึ่งหนึ่งของสวีหยวนไปส่วนที่เป็นสีดำจะตัดพลังบำเพ็ญเพียรอีกครึ่งที่เหลือของสวีหยวนไปกดไว้ในศาสตราจักรพรรดิเพื่อซ่อมแซมคลื่นพลังมรรคไทจีในเมื่อช่วยไปมากขนาดนี้เก็บค่าธรรมเนียมบ้างคงไม่เกินไปสินะพลังบำเพ็ญเพียงครึ่งหนึ่งยังไม่พอช่างโลภไม่รู้จักพอเสียจริงในขณะที่เว่ยชางหมิงคิดว่าทุกอย่างอยู่ในกำมือเสียงของสวีหยวนที่เยือกเย็นเสียดฟ้าดังก้องไปทั่วบริเวณยอดเขาตระสู้ในรัศมีหมื่นลี้ทุกคนได้ยินเสียงนั้นเมื่อเสียงดังขึ้นฟ้าดินก็สั่นสะเทือนในรัศมีหมื่นลี้แต่เดิมความว่างเปล่าที่ไม่มีอะไรปรากฏแสงเจ็ดสีออกมานั่นคือพลังแห่งกฎเกณฑ์ต่างๆที่ประกอบกันเป็นมิติในตอนนี้ราวกับแตงโมที่ถูกบดขยี้กระจัดกระจายออกไปกลายเป็นทะเลแห่งกฎหากเป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับหยางเสวียนขั้นสูงสุดหากได้รับพลังแห่งกฎเพียงเสี้ยวหนึ่งนี้ย่อมดีใจจนเนื้อเต้นแต่เมื่อพลังแห่งกฎนับล้านล้านสายมารวมกันสิ่งที่นำมามีเพียงความตายพลังแห่งกฎจำนวนมหาศาลก่อตัวเป็นสึนามิซัดถล่มภูเขาและแม่น้ำโดยรอบเป็นหมื่นลี้ทำลายต้นไม้ใบหญ้าและสัตว์ปีกจนกลายเป็นผงธุลีนับแสนแสน คนผู้บำเพ็ญเพียรที่ต่ำกว่าระดับอินเสวียนถูกทะเลแห่งกฎอันน่าสะพรึงกลัวนี้กลืนกินจนกลายเป็นผงธุลีเหลือเพียงเสียงกรีดร้องโหยหวนและนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการสังหารหมู่ณใจกลางทะเลแห่งกฎที่ไม่สิ้นสุดสวีหยวนมือข้างหนึ่งคว้าเอาคลื่นพลังมรรคจากจักรพรรดิสีม่วงทองออกมากลายเป็นสัตว์ยักษ์ย้ายขนาด 100,000 เมตรฉีกกระชากแผนภาพไทจีทั้งสองในทันทีด้านหลังของเขาตราประทับลึกลับและโบราณที่เปล่งประกายอานุภาพสวรรค์ไม่สิ้นสุดพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าตราองค์การสวรรค์อยู่ในวังตี้กงชัดๆเป็นไปได้อย่างไรที่จะมาปรากฏบนตัวเจ้าเว่ยชางหมิงที่ก่อนหน้านี้โอหังอย่างยิ่งดวงตาขุ่นมัวของเขาแทบจะถลนออกมาร้องตะโกนอย่างเสียสติไอ้เฒ่าเบิกตาหมาของเจ้าดูให้ชัดๆนี่คือตราองค์การสวรรค์ที่ข้าสร้างขึ้นเองมันเกี่ยวอะไรกับเจ้ากายาเทพสงครามศักดิ์คือเส้นทางสู่ความเป็นอมตะอยู่แล้วและกบในบ่อน้ำจะปกป้องเครื่องหมายแห่งโชคชะตาเท่านั้นไม่คิดจะก้าวหน้ารอบกายสวีหยวนคลื่นพลังมรรคเทพสงครามปรากฏขึ้นซับซ้อนและเข้าใจยากเสียงของเขากึกก้องราวกับเสียงสวรรค์ที่ทำให้มังกรหูหนวกตาบอดตราองค์การสวรรค์ที่เขาสร้างขึ้นเองนั้นได้ประทับลงบนหว่างคิ้วของเขาล้อมรวมกับเขาอย่างสมบูรณ์ในวินาทีนี้เขาคือผู้ครอบครองฟ้าดินผืนนี้เปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีม่วงทองล้อมรอบร่างสูงใหญ่ของเขาทุกคนในรัศมีหมื่นลี้ถูกกดดันจนราบกับพื้นก้มกราบต่อเขามหาจักรพรรดิถือกำเนิดเผ่ามนุษย์ทุกคนคุกเข่าคำนับ ไม่ข้าเป็นถึงเจ้าสำนักจะไม่ยอมคุกเข่าให้ใครเด็ดขาดเซินสู้หยุนผู้สูงศักดิ์และงดงามดิ้นรนพยายามลุกขึ้นจากพื้นแต่เพิ่งจะลุกขึ้นแรงกดดันราวกับภูเขาเทพโบราณก็กดลงบนแผ่นหลังอรชรของนางแค่เซินสู้หยุนที่มีพลังบำเพ็ญเพียรระดับจอมปราชญ์กระอักเลือดออกมาคำหนึ่งคุกเข่าลงในทะเลแห่งกฎอีกครั้งน่าเวทนาอย่างยิ่งโดยรอบหมื่นลี้แสงสีม่วงทองปกคลุมทั่วท้องฟ้ามีเพียงสวีหยวนคนเดียวที่สามารถยืนตระหง่านอยู่บนท้องฟ้าได้อานุภาพจักรพรรดิที่ส่องสว่างไปทั่วท้องฟ้าบดบังรัศมีของดวงอาทิตย์ไปเสียสิ้นเหล่าผู้แข็งแกร่งมากมายของแดนศักดิ์สิทธิ์เหยาฉือรวมถึงมหาปราชญ์ขั้นสูงสุดทั้ง8ของวังสวินเทียนตี้ได้แต่คุกเข่าอยู่บนพื้นเงยหน้ามองร่างที่เหมือนเทพเหมือนมารนั้นแค่ศาสตราจักรพรรดิกระจอกกระจอกก็กล้าลงมือกับข้างั้นหรือสวีหยวนมองลงมาจากที่สูงแล้วชี้นิ้วออกไปคลื่นพลังมักจากจักรพรรดิกลายเป็นนิ้วยักย้ายหมื่นเมตรตกลงบนกระจกแปดทิศไทจีนั่นขึ้นกระจกแปดทิศไทจีที่บรรจุคลื่นพลังมรรคไทจีแตกสลายในทันทีแม้แต่จิตวิญญาณดั้งเดิมก็ถูกทำลายกลายเป็นเศษเหล็กเมื่อไม่มีมหาจักรพรรดิศาสตราจักรพรรดิคือเพตายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นหลักฐานของวังที่ใช้กดขี่ข่มเหงแต่ต่อหน้ามหาจักรพรรดิที่แท้จริงสิ่งที่เรียกว่าศาสตราจักรพรรดิกลับเปราะบางอย่างยิ่งคลื่นพลังมรรคไทจีสีขาวดำระเบิดออกกลายเป็นพายุขนาดหลายแสนเมตรกดดันทะเลแห่งกฎไว้ชั่วคราวศาสตราจักรพรรดิของข้าฟูกระจกแปดทิศไทจีเชื่อมโยงกับลมปราณของเว่ยชางหมิงตอนนี้ศาสตราจักรพรรดิแตกสลายเว่ยชางหมิงจึงโดนลูกหลงได้รับบาดเจ็บสาหัสเลือดไหลออกจากทวารทั้งเจ็ดล้มลงในทะเลแห่งกฎข้าไม่อยากตายเจ้าสำนักช่วยพวกเราด้วยเมื่อครู่นี้ยังเยาะเย้ยศิษย์และผู้อาวุโสของแดนศักดิ์สิทธิ์เหยาชือที่เยาะเย้ยสวีหยวนตอนนี้ลอยคว้างอยู่ในทะเลแห่งกฎร่างกายแหลกสลายได้แต่ขอความช่วยเหลือจากเซินสู้หยุนสวีหยวนศิษย์และผู้อาวุโสเหล่านี้บริสุทธิ์ขอท่านโปรดปล่อยพวกเขาไป เซินสู้หยุนพยุงร่างอย่างยากลำบากและเงยหน้ามองสวีหยวนพลางร้องขอใช่แล้วท่านมหาจักรพรรดิพวกเรารู้ผิดแล้วคนเหล่านี้ต่างร้องขอความเมตตาแต่สวีหยวนเพียงแค่ส่งเสียงเย็นชาเพียงแค่เสียงก็ทำให้คนตายไปอีกนับหมื่นรู้ว่าผิดแล้วอย่างนั้นหรือควรจะพูดว่ารู้ว่าควรจะตายอย่างไรมากกว่าเมื่อสวีหยวนพูดจบก็ไม่ได้สิ้นเปลืองพลังของตนแต่เป็นเสียงดังสนั่น ที่ตกลงมาจากฟากฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดทั่วทั้งเก้าสวรรค์สิบพิภพการแสดงความยินดีของวิถีสวรรค์ต่อการบรรลุธรรมเป็นมหาจักรพรรดิเว่ยชางหมิงที่เลือดเนื้อเละเทะเมื่อได้ยินเสียงนี้ก็เสียใจจนไส้แทบขาดปังปัง ปังเสียงสวรรค์ที่เดิมทีควรจะนำมาซึ่งความเป็นสิริมงคลสามารถทำให้คนบรรลุธรรมได้กลับทำให้ร่างกายของคนนับหมื่นแตกสลายเหมือนถุงน้ำนี่เป็นเพราะได้รับอิทธิพลจากเจตจำนงของสวีหยวนมหาจักรพรรดิพิโรโทศพเกลื่อนกลาดนับล้านตังตังตังเสียงสวรรค์ดังขึ้นไม่หยุดเสียงสวรรค์แต่ละครั้งหมายถึงหนึ่งระดับในพริบตาเดียวเสียงสวรรค์ก็ดังขึ้น9ครั้งนี่เป็นการประกาศให้สรรพชีวิตรู้ว่าสวีหยวนคือมหาจักรพรรดิระดับ9ผู้สูงสุดและภายใต้เสียงสวรรค์9ชั้นนอกจากเซินสู้หยุนและมหาปราชญ์ขั้นสูงสุดทั้ง8สิ่งมีชีวิตทั้งหมดกลายเป็นผงธุลีหายไปจากโลกนี้ท่านเจ้าสำนักเซินจักรพรรดิจอมปลอมผู้นี้พอจะเข้าตาเจ้าได้หรือไม่สวีหยวนยิ้มเย็นพลางถามเซินสู้หยุนเมื่อเซินสู้หยุนอ้าปากยังไม่ทันได้พูดจบเสียงสวรรค์อีกระลอกก็ดังขึ้นเสียงสวรรค์ครั้งที่10มหาจักรพรรดิที่เหนือกว่าระดับ9ตังตัง ตังกับต้องการให้เซินสู้หยุนตื่นจากภวังค์โดยสมบูรณ์จากนั้นก็มีเสียงสวรรค์อีก3ครั้งตามมารวมเป็นเสียงสวรรค์12ครั้งเจ้าทะลวงผ่านได้อย่างไรกันเว่ยชางหมิงตัวสั่นเทาไม่มีความคิดที่จะต่อต้านอีกต่อไปมหาจักรพรรดินเทยีนในอดีตก็เป็นเพียงมหาจักรพรรดิระดับ5ที่มีเสียงสวรรค์5ครั้งเท่านั้นแต่สวีหยวนกลับมีถึง12ครั้งง่ายมากเจ้าก็ไปฆ่ามหาจักรพรรดิต่างเผ่าสักตนที่นอกด่านปฐพีสิสวีหยวนยิ้มพลางก้าวลงมาจากฟากฟ้าทีละก้าวพร้อมกับย่างก้าวของเขาในมือขวาของเขามีหอกยาว3 เมตรสีทองเข้มที่เปล่งไออสูรท่วมท้นปรากฏขึ้นทันทีนอกด่านปฐพีเมื่อเขาบรรลุเป็นมหาจักรพรรดิก็ได้สร้างศาสตราจักรพรรดิของตนเองขึ้นมาด้วยหอกโลหิตสูรคลั่งศาสตราจักรพรรดิขั้นสุดยอดที่เปื้อนเลือดแห่งชีวิตของมหาจักรพรรดิได้สังหารมหาจักรพรรดิต่างเผ่าไปแล้วจริงๆหนึ่งตนเว่ยชางหมิงตกใจจนไม่มีอะไรจะเปรียบในที่สุดก็รู้ว่าความคิดก่อนหน้านี้ของเขามันโง่เขลาเพียงใดเจ้าพูดถูกแต่เดี๋ยวนี้ศาสตราจักรพรรดิเล่มนี้จะต้องเปื้อนเลือดของเผ่ามนุษย์สวีหยวนกุมหอกโลหิตสูรคลั่งและแทงออกไป8ครั้งชึกชึกกฎแห่งมหาปราชญ์ของมหาปราชญ์ขั้นสูงสุดทั้ง8เมื่อเผชิญหน้ากับศาสตราจักรพรรดิขั้นสุดยอดก็เปราะบางราวกับกระดาษรวมถึงกายมหาปราชญ์ของพวกเขาก็ถูกหอกโลหิตสูรคลั่งบดขยี้ไปพร้อมกันมหาปราชญ์7ตนดับสิ้นถูกใช้เป็นอาหารให้แก่วิญญาณอสูรคลั่งในหอก555 สะใจวิญญาณที่เหลืออยู่ของมหาจักรพรรดิเผ่ามารตนนั้นเคี้ยวกินวิญญาณปราชญ์ของมหาปราชญ์เหล่านั้นหัวเราะออกมาดังลั่นสวีหยวนเหลือบมองโดยไม่มีความรู้สึกใดๆเจ้าถึงกับสมคบคิดกับมหาจักรพรรดิต่างเผ่าเซินสู้หยุนคนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ครบสมบูรณ์กล่าวหาอย่างชอบธรรมข้าสมคบคิดกับมหาจักรพรรดิต่างเผ่างั้นหรือตอนที่ข้าต่อสู้กับมหาจักรพรรดิต่างเผ่าอย่างดุเดือดพวกเจ้ากำลังทำอะไรอยู่อีกอย่างมหาจักรพรรดิต่างเผ่าก็ไม่เคยพูดปากเปล่าว่าจะเอาพลังบำเพ็ญเพียงครึ่งหนึ่งของข้าไปเมื่อเทียบกับภัยคุกคามจากต่างเผ่าพวกตัวดูดเลือดอย่างพวกเจ้าน่ารังเกียจกว่าเมื่อเผชิญหน้ากับเซินสู้หยุนสวีหยวนไม่มีความเคารพเหลืออยู่อีกต่อไปใบหน้าของเซินสู้หยุนซี่สลับเขียวพูดไม่ออกเว่ยชางหมิงอย่าแกล้งตายหลังจากสั่งสอนเซินสู้หยุนแล้วสวีหยวนก็พูดกับหอกโลหิตศูนย์คลั่งในมือในไม่ช้าใบหน้าแก่ๆของเว่ยชางหมิงก็ยับย่นโผล่ออกมาอีกครั้งนี่คือวิญญาณปราชญ์ของเขายังไม่ถูกกลืนกินรู้ไหมว่าทำไมข้าถึงไว้ชีวิตหมาอย่างเจ้าสวีหยวนถามพลางยิ้มเจ้าต้องการถามเรื่ององค์การสวรรค์จากปากข้างั้นหรือที่ข้าไว้ชีวิตหมาอย่างเจ้าก็เพื่อจะให้เจ้าได้เห็นกับตาว่าตระกูลของเจ้าถูกข้ากำจัดอย่างไรสวีหยวนเก็บรอยยิ้มและให้คำตอบสวีหยวนเว่ยชางหมิงสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีแต่กลับไม่สามารถส่งเสียงใดๆออกมาได้สวีหยวนดีดพลังจักรพรรดิออกไปสายหนึ่งใบหน้าของเว่ยชางหมิงปรากฏความเจ็บปวดขึ้นทันทีจากนั้นก็ถูกสวีหยวนเก็บกลับเข้าไปในหอกโลหิตศูนย์คลั่งวังสวินเทียนตี้ยังมีเวลาจัดการอีกเยอะต่อไปต้องทำธุระสำคัญเซี่ยชิงเสวียนอยู่ที่ไหนสวีหยวนบีบคอขาวๆของเซินสู้หยุนราวกับจับหมาตายตัวหนึ่งเขาไว้ชีวิตเซินสู้หยุนไว้เพื่อทดสอบความคิดของเซี่ยชิงเสวียนเราส่งอาจารย์กับศิษย์สองคนนี้ไปพร้อมกันที่ยอดเขานักบุญหญิงชิงเสวียนเป็นสาวงามอันดับหนึ่งของเก้าสวรรค์สิบพิภพข้าสามารถให้นางเป็นสาวใช้ของท่านได้ท่านอย่าฆ่าข้าเลยในที่สุดเซินสู้หยุนก็รู้จักความกลัวต้องการต่อรองกับสวีหยวนข้าฆ่าเจ้าแล้วเซี่ยชิงเสวียนจะต่อต้านข้าได้งั้นหรือสวีหยวนบีบคอของเซินสู้หยุนยิ้มอย่างสดใสเจ้ามันปีศาจเซินสู้หยุนจ้องมองสวีหยวนด้วยแววตาสวยงามและกัดฟันกรอดเพียสวีหยวนยกมือซ้ายขึ้นตบเข้าที่ใบหน้าของเซินสู้หยุนอย่างแรงเดิมทีข้าเป็นเขยของแดนศักดิ์สิทธิ์เหยาชื้อของเจ้ามีมหาจักรพรรดิอย่างข้าคอยหนุนหลังสามารถปกป้องแดนศักดิ์สิทธิ์เหยาชื้อได้เป็นหมื่นปีไม่เสื่อมคลายแต่ทุกวันนี้เป็นพระเจ้าหาเรื่องเองเจ้ายังมีหน้ามาด่าข้าอีกหรือสวีหยวนส่งเสียงเย็นชาพาร่างผู้หญิงคนนี้หายเข้าไปในความว่างเปล่ายอดเขานักบุญหญิงแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์เหยาฉือสวีหยวนซ่อนตัวอยู่ในความว่างเปล่าปรากฏตัวขึ้นในโถงใหญ่ฮ่าฮ่าท่านเจ้าสำนักผู้สูงศักดิ์เซินสู้หยุนนอนอยู่บนพื้นไออย่างยากลำบากสวีหยวนมีเจตนาฆ่าจริงๆเพียงแค่จิตสังหารที่ลึกล้ำนั้นก็สามารถทำให้จอมปราชญ์อย่างนางอ๋อมีชู้รักคนใหม่แล้วนี่เองมีหน้าเล่าถึงอยากถอนมั่นสวีหยวนกระชากผมของเซินสู้หยุนเพื่อให้นางมองเห็นสถานการณ์ในโถงใหญ่ได้ชัดเจนแต่ตอนนี้ในโถงใหญ่นอกจากนางแล้วยังมีชายหนุ่มหน้าตาธรรมดาแต่มีแววตาแน่วแน่คนหนึ่งเซี่ยชิงเซวินชาติก่อนเจ้าข้าพ่อข้าทำให้วังปฐพีเจเหวียหมิงของข้าล่มสลายชาตินี้เจ้ายังจะมาพัวพันไม่เลิกแย่งอิงเสวียไปจากข้าชายหนุ่มโกรธจนตาเบิกโพลงร่างกายแผ่กลิ่นอายระดับหยางเสวียนขั้นปลายคาดคั้นถามเซี่ยชิงเสวียนส่วนอิงเสวียที่เขาพูดถึง สวีหยวนก็เห็นว่าอยู่ด้านหลังโถงใหญ่มีหญิงสาวระดับหยางเสวียนขั้นสูงสุดคนหนึ่งกำลังแอบฟังอยู่ตอนนี้หญิงสาวคนนั้นกำลังเม้มริมฝีปากแดงแอบมองผ่านฉากกั้นเห็นได้ชัดว่าชายหนุ่มคนนั้นใส่ใจคนผู้นี้มากน่าสนใจสวีหยวนยิ้มเยาะพลางดูต่อไปชูเฉินหลินอิงเสวียเป็นศิษย์ของเหยาชื่อข้ามาแต่ไหนแต่ไรเจ้ามีสิทธิ์อะไรมายุ่งเกี่ยว ส่วนพ่อของเจ้าและวังปฐพีเจเหวียหมิงไม่เกี่ยวกับนักบุญหญิงผู้นี้แต่ว่านักบุญหญิงผู้นี้ส่งเจ้าไปพบพ่อของเจ้าด้วยนะเซี่ยชิงเซวีนมองฉูเฉินที่อยู่ใต้บันไดแล้วหัวเราะเยาะพลังบำเพ็ญเพียรระดับกึ่งปราดระเบิดพลังแห่งกฎของแดนศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นดาบยาวหลายร้อยเมตรหลายเล่มแทงทะลุความว่างเปล่าพุ่งเข้าหาชูเฉินระหว่างชูเฉินกับเซี่ยชิงเซียนยังห่างกันถึงระดับหยางเสวียนขั้นสูงสุดและกึ่งปราดซึ่งเป็นสองระดับที่ต่างกันมากทั้งเล็กและใหญ่แม้ว่าชูเฉินจะสามารถระเบิดพลังเทียบเท่ากับระดับหยางเสวียนขั้นสูงสุดได้แต่ก็ยังไม่สามารถต้านทานการโจมตีครั้งนี้ของเซี่ยชิงเสวียนได้ถูกตีจนกระอักเลือดกระเด็นไปตกที่หน้าประตูโถงใหญ่ชูเฉินไม่เจอกันนานเจ้าก็ยังเป็นไอ้ขยะเหมือนเดิมเซี่ยชิงเสวียนลุกขึ้นยืนมองลงมาจากที่สูงราวกับราชินีผู้เลอโฉมกล่าวกับชูเฉินนางกำมือกระบี่ยาวศาสตราปราดปรากฏขึ้นในมือนางฟันเข้าใส่ชูเฉินดาบสีแดงยาว300เมตรฟันลงไปแต่กลับฟันโดนร่างของหญิงสาวที่ชื่อหลินอิงเสวียอิงเสวียชูเฉินมองดูแผ่นหลังที่ล้มลงของหลินอิงเสวียโกรธจนแทบคลั่งชูเฉินเจ้ารีบไปข้าเป็นศิษย์ของเหยาฉือนักบุญหญิงคงไม่ทำอะไรข้าหรอกหลินอิงเสวียหน้าซีดเผือดได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วแต่กลับเอาแต่เตือนชูเฉินชูเฉินกรีดร้องอย่างเจ็บปวดและกำลังจะสู้ตายหลินอิงเสวียกลับหยิบยันเคลื่อนย้ายพันลีออกมาโยนใส่ชูเฉินกฎแห่งมิติสว่างวาบชูเฉินก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยหลังจากชูเฉินหายไปเซี่ยชิงเสวียนที่เมื่อครู่ยังทรงพลังท่วมท้นกลับเก็บกลิ่นอายของตนนักบุญหญิงในเมื่อท่านมีเรื่องลำบากใจทำไมไม่บอกชูเฉินล่ะหลินอิงเสวียเช็ดคราบเลือดที่มุมปากกินยารักษาแผลเข้าไปเม็ดหนึ่งถามเซี่ยชิงเสวียนอย่างไม่เข้าใจที่แท้ก็เป็นแผนเจ็บเนื้อเจ็บตัวสวีหยวนฟังการสนทนาของทั้งสองยิ่งรู้สึกสนใจมากขึ้นคลื่นพลังจักรพรรดิปรากฏขึ้นเขายื่นมือออกไปคว้าชูเฉินที่เพิ่งออกจากแดนศักดิ์สิทธิ์เหยาฉือไปก็ถูกจับกลับมาอีกครั้งชูเฉินเห็นตำแหน่งที่ตนเองอยู่ก็เบิกตากว้างและกำลังจะไปช่วยหลินอิงเสวียแต่กลับถูกสวีหยวนกดไว้กับที่อย่างแน่นหนาทำอะไรไม่ได้เลยชูเฉินมองสวีหยวนแวบหนึ่งรู้สึกอัดอั้นตันใจอย่างยิ่งเจ้าไม่เข้าใจเมื่อ300กว่าปีก่อนตามการคำนวณขององค์การสวรรค์จะต้องให้ชูเฉินสำเร็จเป็นจักรพรรดิจึงจะสามารถรับมือกับมหันตภัยครั้งใหญ่ได้และข้าได้สัญญากับแม่ของเขาว่าจะช่วยให้เขาสำเร็จเป็นจักรพรรดินี่จึงทำให้ข้าได้เป็นนักบุญหญิงของแดนศักดิ์สิทธิ์เหยาฉือตอนนี้วิธีที่จะช่วยให้เขาสำเร็จเป็นจักรพรรดิได้อย่างรวดเร็วก็คือให้เขาทะลวงผ่านระดับมหาปราชญ์ขั้นสูงสุดโดยเร็วจากนั้นข้าจะใช้พลังบำเพ็ญเพียรระดับกึ่งจักรพรรดิเป็นเครื่องเซ่นสังเวยวิถีสวรรค์จะช่วยให้เขาสำเร็จเป็นจักรพรรดิได้โดยแรงเซี่ยชิงเสวียนหันหลังให้หลินอิงเสวียและพูดอย่างโดดเดี่ยวที่แท้เซี่ยชิงเสวียนก็ทำเพื่อข้าชูเฉินที่รู้ความจริงแล้วก็เลิกดิ้นรนรู้สึกซาบซึ้งใจอย่างยิ่งแต่ในหูของสวีหยวนกลับฟังแล้วระคายหูอย่างยิ่งเซี่ยชิงเสวียนจะใช้พลังบำเพ็ญเพียรระดับกึ่งจักรพรรดิเป็นเครื่องเซ่นสังเวยแล้วพลังบำเพ็ญเพียรระดับกึ่งจักรพรรดินี้จะมาจากไหน แน่นอนว่าต้องแบ่งพลังบำเพ็ญเพียงครึ่งหนึ่งไปจากเขาสวีหยวนเพื่อเลื่อนระดับเป็นกึ่งจักรพรรดิในทันทีนางเอกผู้เสียสละสีนะชอบความรักที่เจ็บปวดสีนะวันนี้ใครก็อย่าหวังว่าจะได้ดีเมื่อรู้แผนการอันแยบยลของเซี่ยชิงเสวียนสวีหยวนมุมปากกระตุกตัดสินใจได้แล้วในเมื่อสุดท้ายข้าก็ต้องจากไปจะบอกความจริงกับเขาไปทำไมเจ้าเป็นคนที่ข้าฝึกฝนมาต่อไปเจ้าต้องรับผิดชอบอยู่เคียงข้างเขาเซี่ยชิงเสวียนถอนหายใจเบาๆพูดกับหลินอิงเสวียหลินอิงเสวียมองแผ่นหลังของเซี่ยชิงเสวียนด้วยสายตาซับซ้อนเซี่ยชิงเซวีนเจ้าดีใจเร็วเกินไปแล้วหลินอิงเสวียกำลังจะพูดอะไรบางอย่างเสียงผู้ชายที่ทรงอำนาจก็ดังขึ้นในโถงใหญ่ที่โออาใครกันเซี่ยชิงเซียนปล่อยพลังแห่งกฎกึ่งปราดอีกครั้งสำรวจทั่วทั้งโถงใหญ่อย่างระแวดระวังแม้แต่เสียงของข้าก็ยังจำไม่ได้ยังคิดจะเอาพลังบำเพ็ญเพียงครึ่งหนึ่งของข้าไปอีกสวีหยวนปรากฏตัวและหัวเราะเยาะปึ้งปึ้งเสียงของหนักสองอย่างตกลงพื้นผมเผ้ายุ่งเหยิงเซินสู้หยุนและชูเฉินที่ไม่เหลือสภาพคนถูกโยนลงบนพื้นพร้อมกันท่านเจ้าสำนักและชูเฉินหลินอิงเสวียผู้มีกิริยาสง่างามมองอย่างไม่อยากจะเชื่อมองดูสองคนที่นอนกองอยู่บนพื้นอย่างน่าสังเวชสวีหยวนตอนนี้เจ้าควรจะถูกกดขี่อยู่ไม่ใช่หรือเซี่ยชิงเสวียนจำสวีหยวนได้เหมือนเห็นผีใบหน้างดงามเต็มไปด้วยความหวาดกลัวตามแผนของเจ้าตอนนี้ข้าควรจะถูกกระจกแปดทิศให้จิกขีดอย่างเชื่อฟังจากนั้นเจ้าก็จะได้มาโดยไม่ต้องลงแรงอาศัยสัญญามั่นหมายแย่งพลังบำเพ็ญเพียงครึ่งหนึ่งของข้าไปจากนั้นก็ใช้พลังบำเพ็ญเพียรที่ได้ไปจากข้าสังเวยให้กับชูเฉินผู้นี้ช่วยให้เขาสำเร็จเป็นมหาจักรพรรดิสวีหยวนกอดอกคาดคั้นถามเซี่ยชิงเซวีนเสียงดังนี่เป็นเรื่องของข้าเองไม่เกี่ยวกับเจ้าใบหน้าของเซี่ยชิงเซวีนแดงก่ำเถียงกลับไม่เกี่ยวกับข้าหรือถ้างั้นเจ้าก็บำเพ็ญเพียรจนถึงระดับกึ่งจักรพรรดิด้วยตัวเองสิตัวเองเป็นขยะแล้วยังคิดจะเอาพลังบำเพ็ญเพียงครึ่งหนึ่งของข้าไปอีกในหัวของเจ้ามีแต่ทะเลหรือไงแล้วจะทำไมล่ะสวีหยวนไม่พูดถึงเรื่องในอดีตเจ้าไม่มีความผิดเลยงั้นหรือเมื่อเผชิญหน้ากับการซักฟอกของสวีหยวนเซี่ยชิงเสวียนก็ยังปากแข็งดีๆมากสวีหยวนผู้มีศักดิ์ศรีเป็นมหาจักรพรรดิกายจักรพรรดิไม่ถูกทำลายโดยหมื่นคาเกือบจะถูกเซี่ยชิงเสวียนคนนี้ทำให้โกรธจนเส้นเลือดในสมองแตกสวีหยวนไม่พูดไร้สาระอีกหอกโลหิตศูนย์คลั่งสีทองเข้มในมือปรากฏขึ้นอีกครั้งอานุภาพจักรพรรดิที่เกือบจะแข็งเป็นหินพลุ่งพล่านออกมากดดันทุกคนจนหายใจไม่ออกศาสตราจักรพรรดิขั้นสุดยอดจะมีศาสตราจักรพรรดิขั้นสุดยอดได้อย่างไรในที่สุดเซี่ยชิงเซียนก็ตระหนักถึงความร้ายแรงของเรื่องนี้พลังบำเพ็ญเพียรระดับกึ่งปราชญ์ของนางต่อหน้าสวีหยวนราวกับเรือลำเล็กที่ลอยเคว้งคว้างท่ามกลางพายุแม้แต่จะใช้พลังปราชญ์ก็ยังทำไม่ได้ผู้ที่ตอบเซี่ยชิงเสวียนไม่ใช่สวีหยวนแต่เป็นหอกโลหิตศูนย์คลั่งชัวแทงออกไปครั้งหนึ่งพลังจักรพรรดิที่ควบแน่นถึงขีดสุดกลายเป็นปลายหอกไม่มีความปราณีใดๆทำลายแขนข้างหนึ่งของเซี่ยชิงเสวียนจนกลายเป็นความว่างเปล่าเซี่ยชิงเสวียนกรีดร้องกุมแขนที่ขาดเลือดอาบไปทั้งตัวชุดกระโปรงสีเหลืองอ่อนส่วนใหญ่ย้อมเป็นสีแดงเลือดท่านนักบุญหญิงชิงเสวียนเซินสู้หยุนและหลินอิงเสวียตะโกนพร้อมกันสวีหยวนข้าเป็นคู่มั่นของเจ้านะเจ้าถึงกับลงมือกับข้าอย่างโหดเหี้ยมขนาดนี้เซี่ยชิงเสวียนหน้าซีดเผือดมองสวีหยวนอย่างไม่อยากจะเชื่อคู่มั่นหรือเจ้าก็คู่ควรตอนนั้นข้ารู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆยังตกลงอีกด้วยพรสวรรค์ของข้าที่บำเพ็ญเพียรจนถึงระดับมหาปราชญ์ขั้นสูงสุดในวัย 50 เจ้ากู้ควรกับข้างั้นหรือสวีหยวนไม่มีความสงสารใดๆจิตสังหารในดวงตาเกือบจะจับตัวเป็นก้อนเขาจะฆ่าข้าจริงๆใบหน้าของเซี่ยชิงเซวินซีดไร้สีเลือดในดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวใครกล้ามาก่อเรื่องในแดนศักดิ์สิทธิ์เหยาชื้อของข้าเมื่อสวีหยวนกำลังจะลงมืออีกครั้งนอกโถงใหญ่มีเสียงชราภาพที่ทรงอำนาจดังขึ้นทุกคนหันไปมองผู้มามีทั้งหมด4คนล้วนสวมชุดหรูหราสีทองเข้มผมขาวหน้าเด็กเป็นชายชราผู้ทรงอำนาจโดยไม่ต้องแสดงออกท่านผู้อาวุโสสูงสุดหลินอิงเสวียเห็นคนทั้งสี่ในดวงตาฉายแววดีใจคนทั้งสี่นี้คือผู้อาวุโสสูงสุดทั้งสี่ของแดนศักดิ์สิทธิ์เหยาฉือล้วนมีพลังบำเพ็ญเพียรระดับมหาปราชญ์ขั้นสูงสุดมหาปราชญ์ขั้นสูงสุด4ตนแก่จนจะตายกันหมดแล้วเมื่อ10 ปีก่อนซ่อนตัวอยู่ในแดนศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้ยอมออกมาแล้วสินะสวีหยวนมองดูชายชราทั้งสี่นี้ในใจหัวเราะเยาะไม่หยุดไอ้เฒ่าพวกนี้มีแต่คนที่สมควรตายทั้งนั้นเขาสามารถถูกกดขี่ได้คนเหล่านี้ย่อมต้องรู้เรื่องแต่ตอนนี้เพิ่งจะออกมาก็พิสูจน์จุดยืนของพวกเขาแล้วตราองค์การสวรรค์ศาสตราจักรพรรดิขั้นสุดยอดสวีหยวนคนนี้ไม่ใช่จักรพรรดิจอมปลอมเมื่อเผชิญหน้ากับสวีหยวนผู้มีอานุภาพจักรพรรดิท่วมท้นผู้อาวุโสสูงสุดทั้งสี่ก็ไม่สามารถสงบนิ่งได้แผนการของวังสวินเทียนที่พวกเขารู้ดีพวกเขาไม่ได้เข้าร่วมแต่ก็ไม่ได้ขัดขวางเพราะการให้เซี่ยชิงเสวียนได้พลังบำเพ็ญเพียงครึ่งหนึ่งของสวีหยวนมีแต่ผลดีไม่มีผลเสียต่อแดนศักดิ์สิทธิ์เหยาฉือแต่ตอนนี้สวีหยวนผู้เป็นจักรดิที่แท้จริงซึ่งแบกรับองค์การสวรรค์กลับอยู่นอกเหนือความคาดหมายของพวกเขาโดยสิ้นเชิงพวกข้าขอคารวะท่านมหาจักรพรรดิผู้อาวุโสสูงสุดทั้งสี่ส่งเสียงลงมาในโถงพร้อมกันคำนับสวีหยวนสวีหยวนกอดอกและมองผ่านคนทั้งสี่อย่างเย็นชาไม่ได้พูดอะไรเขาอยากจะดูว่าก่อนตายคนทั้งสี่นี้ยังจะพูดอะไรออกมาได้อีกคารวะท่านผู้อาวุโสสูงสุดทุกท่านเซี่ยชิงเซวินกุมแขนที่ขาดและคำนับคนทั้งสี่เดิมทีเป็นคู่มั่นคู่หมายกันเหตุใดต้องมาถึงจุดนี้ด้วยแล้วคนนี้ล่ะสวีหยวนไม่ตอบเพียงแค่ชี้ไปที่ฉู่เฉินใต้เท้าของเขาเรียนท่านมหาจักรพรรดิคนผู้นี้คือเมื่อ300 กว่าปีก่อนเป็นชาติที่แล้วของบุตรแห่งมหาจักรพรรดิเจียหมิงแม้จะทำอะไรวู่วามแต่ท้ายที่สุดก็มีความสัมพันธ์กับแดนศักดิ์สิทธิ์เหยาชื้อของเราขอท่านมหาจักรดิโปรดเมตตาชายชราอีกคนก้าวออกมาตอบสวีหยวนฮ่าฮ่าฮ่าสวีหยวนพลันแหงนหน้าหัวเราะลั่นหอกโลหิตสูรคลั่งในมือระเบิดอานุภาพจักรพรรดิอีกครั้งแทงใส่ชูเฉินที่อยู่ใต้เท้าของเขาแม้แต่เสียงกรีดร้องก็ไม่มีก็ถูกพลังจักรพรรดิสีม่วงทองบดขยี้จนกลายเป็นผงธุลีศิษย์ชูเฉินชายชราทั้งสี่เซี่ยชิงเสวียนหลินอิ่งเสวียต่างตะโกนลั่นแต่ก็สายไปแล้วพวกเจ้าไม่ให้ข้าฆ่าข้าก็จะฆ่าให้ได้ก่อนหน้านี้สัญญามั่นหมายดีๆพวกเจ้าจะถอนมั่นตอนนี้จะฆ่าล้างบางพวกเจ้าถึงจะรู้จักประนีประนอมข้าจะบอกพวกเจ้าให้ว่ามันสายไปแล้วสวีหยวนกุมหอกโลหิตสูรคลั่งอานุภาพจักรพรรดิและไออสูรผสมผสานกันราวกับเทพมารบรรพกาลที่ไม่อาจมองตรงได้สวีหยวนเจ้าทำเกินไปแล้วต่อให้เจ้าเป็นมหาจักรพรรดิของเผ่ามนุษย์ก็ไม่ควรทำร้ายเผ่ามนุษย์ตามอำเภอใจ สีหน้าของชายชราทั้งสี่เปลี่ยนไปอย่างมากแยกย้ายกันไปสี่ทิศล้อมสวีหยวนไว้ในโถงใหญ่นอกจากนี้ยังมีศาสตราวุธรูปร่มสีฟ้าครามและกระถางสามขาขนาดใหญ่สีดำศาสตราวุธทั้งสองชิ้นล้วนปรากฏคลื่นพลังจักรพรรดิล้วนเป็นศาสตราจักรพรรดิอาศัยศาสตราจักรพรรดิพวกเขาจึงกล้าลงมือกับสวีหยวนนำศาสตราจักรพรรดิออกมาสองชิ้นเมื่อเผชิญหน้ากับมหาจักรพรรดิต่างเผ่าพวกเจ้ากลับขี้ขลาดตาขาวพอมาเผชิญหน้ากับข้ากลับจะลงมืออย่างหนักหน่วงสินะสวีหยวนมองไปยังศาสตราจักรพรรดิทั้งสองชิ้นน้ำเสียงเย็นเยียบสวีหยวนหากเจ้าคิดเช่นนั้นพวกเราก็ไม่มีอะไรจะพูดแต่วันนี้เจ้าต้องหยุดมือ